สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแท็กเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้นะครับมารีวิวนะครับมานำเสนอนะครับยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที นะครับผม ห้าหนึ่ง สี่ ที ปี หกสอง นะครับผมคันนี้บ่ทันเคยรีวิวนะพี่น้อง วันนี้เรามารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับผม ครับคลิปรีวิวรั่วๆท้ายแล้วล่ะครับยังบ่ทันได้ลงเดี๋ยวมื้อนี้ล่ะครับเดี๋ยวสิได้ลง อ่ะฝาก เอ็ม ยู ไอ้ฝากแมนยูไว้นะคันหนึ่งครับห้าหนึ่งสี่ แมนยู เอ็ม ยู ครับสองแปดห้าเด้อคันนี้สองแปดห้า ครับผม สองแสนแปดหมื่นห้าพัน หามาเบิ่งคันนี้นะครับ ตัวธรรมดานะครับผม ห้าหนึ่งสี่ ที จดทะเบียนปีหกสองครับพี่น้อง เงียบไปเมื่อกี้นี่ เสีย <laughs> ไม่ได้เว้าเมื่อกี้นี่พอดีให้บิ๊กไบค์ขับผ่านนะครับผม ยันเสียงดังก็เลยเงียบๆไว้ก่อน ครับ ยางหน้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับพี่น้องยางเดิม ติดรถมายางไทรอนนะครับผมไทรอน อุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็พันหลัง พันหลังเป็นผันหกนะครับ ซี เอ็ม ที ครับผม ผัน ซี เอ็ม ที ครับเครื่องเกียร์ดีครับผม ความใส่ความสอยลานอยู่อำเภอเบญจลักษ์เด้อพี่น้อง ว่าไกลกับแวะมาเบิ่งมาชมสินค้าโตจริงนะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ รถสตาร์ทชึ่ง ง่ายๆ ลูกปืนล้อหน้า นิดนึงครับ ลูกหมากนี่เปลี่ยนใหม่ มีโยกนิดนึงฝั่งโน้น ตัวนี้ก็นิดนึงคือกันครับ ลูกหมากเปลี่ยนใหม่ โฟร์วิว สองล้อครบกันปกติครับพี่น้อง สองเจ็ดห้าใบเทา อันนี้ปลดโฟ ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ น้ำมันเครื่องกับเพิ่นสิค่อนข้างกระเชาะด้วยพี่น้องรุ่นนี้นี่ ชึบ อ้ว ยันมาเนี่ยกะ เวลาเบิ่งว่า มองมองเติมน้ำมันเครื่องนี่เพิ่นสิเป็นแบบเกลียวล็อกนะครับ ก็สิเบิ่งยากแหน่จักหน่อย บ่คือคูโบต้าคูโบต้าสิเป็นแบบจุบลง นะครับ มันสูง อ่ะเอาลงจักหน่อย น้ำบ่ดันครับพี่น้อง นะหมองเติมน้ำมันเครื่อง บ่ไอครับพี่น้อง เครื่องน้ำไม่ดันไม่ไอนะครับหัวใจเครื่องหลักๆครับถ้ามันไอมันก็สิมีควันออกนะครับควันคือจังหมอกนี่แหละส่วนนี้ถ้าน้ำดันมันก็สิเป็นฟองอากาศ ปุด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 ดันบ่แห้งแต่ถ้าเป็นดันแห้งมันก็สิพุ่งจากจากเลยแหละพี่น้อง พุ่งจากจากว่าแม่นน้ำพุพุ่นละครับบางขั้น อันนี้ก็น้ำไม่ดันนะครับบ่ไอ โอ้ยปิดก่อน อ่ะมาเบิ่ง พี ที โอ เสียงบิ๊กไบค์เว้ย เสียงดังมากเลย ชอบชอบครับ พี่น้องเท่มากเลย โอ้มีเครื่องเสียงด้วย ขันเวลาจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> มักมักมักอ่ะมาทำมาหากินต่อ เสียงดังดีมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ ซอปเปอร์ซอปเปอร์ ฮาร์เลย์เดวิสัน อ่ามาเบิ่ง พี ที โอ ครับ หมุนปกติพี่น้อง รอบเร็วรอบช้าหมุนปกตินะครับ มื้อนี้วันหยุดเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ครับ บิ๊กไบค์เพิ่นก็สิค่อนข้างจะหลายแหน่ไปออกทริปกันมื้อนี้ ส่วนใหญ่ส่วนของผมบ่ได้ไปไสดอก จอดอยู่นี่แหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมแลนเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับ เฟืองท้ายก็เงียบดีนะครับพี่น้องเฟืองท้ายก็เงียบดีอ่ะฝากไว้แน่ครับพี่น้องสองเจ็ดห้าใบเทานะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่าส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม เพิ่มเติมเบอร์ร้านหน่อยนะครับผมเป็น ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง สามารถแอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ได้พี่น้อง แต่ถ้าอยากคุยกับผมก็แอดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับอ่ะประมาณนี้ครับ รถอยู่ร้านมีประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คันนะครับพี่น้องอ่ะแพนให้เพิ่นเบิ่งนะแพนให้พ่อแม่พี่น้องดูหน่อย คูโบต้ายันมาอิสกินะครับอิสกิกำลังเก็บงานเด้อพี่น้อง สี่สิบ แรง ห้าสิบสี่ แรงนะครับ หลายไปทางยันมากับคูโบต้านะครับ สี่สิบ แรงก็ค่อนข้างจะหลายคัน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อพี่น้องเด้อร้านน้อยๆอยู่ในอำเภอเบญจลักษ์ครับผม ค้าขายตรงไปตรงมาเน้นลูกค้ามาเบิ่งรถเอง ประมาณนี้นะครับผมอยู่บ่ไกลมาเบิ่งรถเองครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเลยมาขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดเดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อยู่ดีมีแห้งมันหมานเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อครับผมสวัสดีครับ